สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะเราเข้าสู่ข่าวเก็บตกหนุกนาดงดอกกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะเช่นเคยค่ะดิฉันมีห่อหมกข่าวร้อนๆมาเสิร์ฟคุณทุกคนค่ะเดาซิว่านี้ห่อหมกอะไรห่อหมกไก่แก่แม่ปลาช่อน ห่อหมกไก่แก่แม่ปลาช่อนมาเสิร์ฟกันค่ะ นี่ค่ะกระทงแรกห่อหมกไก่แก่แม่ปลาช่อนโอ้โหเช้าตื่นขึ้นมาถึงออกมาทำท่าสดชื่นเดินชมสวนนะคะมีบริหารร่างกายยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนเมื่อคืนจัดหนักกันมาแล้วชุดที่ใส่นี่ก็เป็นชุดที่แบบว่าต่อไปใช้ใส่คลุมท้องได้นะคะถ้าติดลูกสาวสมใจนึกนะคะแถมเสื้อแบบนั้นเนี่ยเรียกว่าเออปลดนมมาให้ลูกดูดได้อย่างสบายๆคือเหมือนกับเตรียมพร้อมที่จะเป็นคุณแม่คนใหม่ มีความเตรียมพร้อมที่จะตั้งท้องเป็นอย่างยิ่งหวังจะได้ลูกสาวอย่างว่านะคะขนาดไปกรวดน้ำก็ยังจะพยายามแย่งลูกเขานี่ก็พยายามที่จะ สร้างภาพว่าเดี๋ยวยังไงก่อนสามสิบเอ็ดกูต้องได้ลูกแน่ กูต้องได้ลูกแน่ๆถึงแม้กูจะแพ้คดีแต่กูจะต้องได้ลูกแน่ๆ ดูเหมือนจะมีความพยายามอย่างนั้นเป็นอย่างยิ่งดิฉันว่าอีกไม่นานจะมีซีนที่ว่าอืมกินจุ๊บกินจิ๊บเปรี้ยวปากเหมือนคนแพ้ท้องอะไรแบบนี้จะมีการเหมือนคนโอกอากแพ้ท้องขึ้นมาอีกไม่นานค่ะจะต้องมีซีนนี้ต้องมีคอนเทนต์นี้ขึ้นมาแต่งตัวสวยๆให้ดูว่าเป็นลูกสาวแล้วก็มีการแพ้ท้องมีโอกอากมีกินของเปรี้ยวมีอะไรประเภทนี้ขึ้นมาแล้วเออถ้ายังไงถ้าไม่ติดหรือไม่ได้ปั๊มปั๊มกันจริงๆก็ค่อยไปแท้งที่หลังก็ได้ค่ะ ไอ้ซีนแท้งเนี่ยถนัดอยู่แล้วเคยทำมาตั้งแต่ยังสาวๆ แต่ไอ้ซีนแกล้งท้องเนี่ย ไม่รู้จะคือหรือเปล่า เราไปรอดูกันค่ะห่อหมกไก่แก่แม่ปลาช่อนกระทงนี้จะแซ่บขนาดไหน ค่ะถัดไปก็ยังอยู่ที่ห่อหมกกระทงเดิมนะคะไก่แก่แม่ปลาช่อนแต่อันนี้รองใบตำแยค่ะแสบๆคันๆแสบๆคันๆสายมาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เลยมาเอ่อเล่นบทกฤษณาสอนน้อง สอนผู้หญิงคนหนึ่งว่าถ้าผู้ชายมันไม่ดีผู้ชายมันไม่เป็นหัวหน้าครอบครัวไม่สามารถจะสร้างครอบครัวได้ก็อย่าไปอยู่กับมันนะอย่าไปให้มันหลอกอย่าไปให้มันทำร้ายจิตใจทำร้ายร่างกายสอนเขาได้แต่ตัวเอง ทำไม่ได้ มองไม่ออกเลยเหรือว่าไอ้ป่วยผัวเธอน่ะ มันไม่ใช่หัวหน้าครอบครัวมันไม่สามารถจะสร้างความสุขให้เธอและลูกเธอได้ เห็นเห็นอยู่ว่าบ้านก็ไม่มีฝา ถ้าหลานไม่ตายป่านนี้ก็คงอยู่ซอมซ่อเหมือนเดิมคงต้องกินตีนกินมือของผัวไปตามเคย ลูกคงไม่มีปัญญาได้มีคอมพิวเตอร์เล่นได้มีอะไรดีๆแล้วไม่ได้กินรู้พบการกินดีไม่ได้ไปเที่ยวทะเลเพราะฉะนั้นคุณยังมองไม่ออกอีกเลยว่าผู้ชายที่คุณจะเดินตามเขาเข้าคุกไปเนี่ยไม่ใช่หัวหน้าครอบครัวที่ดียังรักเขาหลงรุ่นยังทนอยู่กับเขาทำไมสอนคนอื่นสอนได้ทำไมไม่สอนใจตัวเองบ้างล่ะจ๊ะเถิกจ๋า ดิฉันว่าป่านนี้ไอ้สองหนุ่มในนาลูกจำเลยสองผัวเมียเนี่ยน่าจะร้องอุทานโอ้ยปิดเทอมอีกแล้วเหรอคือพอปิดเทอมปุ๊บเนี่ยเช้าแดกข้าวผัดกะเพรา เย็นแดกกะเพราราดข้าว เที่ยงก็แดกไข่ดาวกะเพราราดข้าวอีกเหมือนกันคือจะต้องมีกะเพราไข่ดาวทั้งสามมื้อแดกอย่างเดียวกันทั้งสามมื้อ เด็กคงจะ พอเปิดเทอมอีกทีนึงหน้าแม่งแบนเป็นไข่ดาวเยอะไปหมด อย่างนี้ทุกวันจริงๆค่ะกับข้าวในนานั้น ดิฉันเอาคลิปนี้มาให้ดูขำๆเป็นเพราะมีคอมเมนต์หนึ่งในคลิปนี้ฉันสังเกตว่าโอสตอรี่หายไปไม่ค่อยได้อยู่ในนาเป็นช่องหนึ่งที่ไม่ค่อยได้ถ่ายทำอะไรในนาเท่าไหร่เขาจะเป็นเหมือนนกอิสระตะเวนไปทั่วเหมือนกับอยู่ในนานานๆแล้วก็เบื่อแต่ต้องกลับมาเพราะต้องทำมา ทำมาหาแดกว่างั้นเถอะค่ะอันนี้เขาก็ไปมุกดาหารนะคะไปช่วยน้องเมฆ ทำบ้านทำห้อง แล้วก็จะกลับมาจำปาดง เขาก็เขียนว่ามุกขีดจำปาดงเสร็จแล้วมีคอมเมนต์นึงบอกว่า แปลกใจ เออแปลกใจตรงแคปชั่น ดิฉันก็เหมือนกันเพราะเห็นว่ามุกหายไปโอสตอรี่หายไปไม่รู้ว่า แอบหายไปด้วยกันหรือเปล่าหรืออะไรยังไงมีคนสงสัยเหมือนดิฉันเพราะมองคำว่ามุกจำปาดง เหมือนกับว่าแอบไปพบกันกับน้องมุกนัดกันที่จำปาดงหรืออะไรยังไงนี่แหละค่ะก็เป็นเรื่องประหลาดที่ดิฉันคิดขึ้นมาแต่แล้วพอนึกได้ขึ้นมาอ๋อไม่ใช่มุกนี่คือมุกดาหารเขากลับจากมุกดาหารเพื่อจะกลับมาจำปาดงแต่อาจจะเป็นเพราะความคิดถึงของ เอฟ ซี หลายๆคนที่คิดถึงน้องมุกสีสันของนาคาบุรี นาคาบุรีพอไม่มีน้องมุกเนี่ยมันเงียบเหงาดิฉันไม่รู้ว่าเจ้านายสองคนที่นาคาบุรีรู้สึกอย่างนี้หรือเปล่า แต่น่าจะมีความรู้สึกเหมือนกันเพราะเมื่อเช้าเหน่งพยายามบอกว่าเขาไม่ได้เหงานะเช้าตื่นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงเพื่อนบ้านแต่เพื่อนบ้านเขาอยู่แต่เพื่อนบ้านมีเสียงเพื่อนบ้านแต่ไม่มีใครเขาคุยกับคุณไม่มีใครคบหัวกับคุณสองคนผัวเมียนะคะไม่รู้สึกเหงาเลยแต่ก่อนคุณยังมีน้องมุกยังมีเด็กๆตอนนี้คุณไม่มีใครเลยคุณได้แต่มอง ไปทางฝั่งนรกที่อุ่นหนาฝาคั่ง สวรรค์มันว้าเหวจริงๆ แต่ถ้าสวรรค์ว้าเหว มันเป็นเพราะอะไรสวรรค์อาจจะต้องนึกดูดีๆนะคะ ต้องนึกดูดีๆว่ามุกไปเพราะอะไร ถ้าคุณเคลียร์คำตอบเนี้ยให้ เอฟ ซี ไม่ได้เขาก็ยังสงสัย อยู่ไปจนตลอดนั่นแหละว่ามุกไปเพราะความร้ายของเมเดย์หรือเปล่า นี่เป็นการโดดงับคอนเทนต์โดยไม่นึกถึงจิตใจของผู้สูญเสีย ดิฉันอยากจะให้ลองไอ้ขาหมู เสียลูกสาวหรือเสียลูกชายไป และขณะที่คุณกำลังกรวดน้ำมีคนอื่นมาบอกว่าชาติหน้าฉันใดเกิดมาเป็น สมมุตินะคะ สมมุติว่ามันขับรถไปเนี่ย แล้วมันกับเมียมันเอาลูกนั่งข้างหน้าอย่างที่เราเห็นประจำ และไอ้ขาหมูขับไปไล่ไปพูดไปบางทีอ่านนู่นนี่ไป แล้วขับรถไวมาก เกิดอุบัติเหตุลูกมันพุ่งปรูดตกมาหน้ารถไตหาเนี่ย เสร็จแล้วมีคนที่เอ็นดูเด็กคนนี้มาก และไปงานศพเด็กคนนี้ แล้วก็พอกรวดน้ำก็อธิษฐานว่า ชาติหน้าเกิดมาเป็น ลูกฉันนะ ฉันจะดูแลให้ดีกว่านั้น ฉันจะซื้อคาร์ซีทให้เธอนั่ง ฉันจะไม่สับเพร่าเหมือนพ่อเหมือนแม่เธอที่ปล่อยให้เธอตายโหงอย่างนี้ เขาจะรู้สึกยังไงคะ นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่ไอ้ขาหมูมันยิ่งทำให้ อีเถิกกับไอ้พวยดูน่ารังเกียจเข้าไปใหญ่ ทุกจุดทุกประเด็นจะต้องเอามาเล่น เอามาตอกย้ำ โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงว่า มันทุเรศนะคะ งานศพของลูกเขา ตัวเองไปกรวดน้ำอยู่ใกล้ๆ แล้วก็บอก กับวิญญาณที่เพิ่งเผาตายไปเนี่ยว่า ชาติหน้าเกิดมาเป็นลูกฉันนะ โดยที่ในใจคิดว่าเพราะพ่อแม่เธอมันแย่มันห่วยเลี้ยงเธอไม่ดี มาเป็นลูกฉันดีกว่าฉันจะดูให้ดีกว่านั้น ลองคิดดูไอ้คนที่มันกรวดน้ำแล้วมีความคิดอย่างนั้นความคิดเป็นบริสุทธิ์เหรอคะ ดิฉันว่าความคิดมันชั่วชาติ แล้วอีเถิกก็กลับรับมุกอันนี้ของคุณ เอาไปเล่นเอาไปพูด ด้วยความโง่ของมันไม่รู้เลยว่าทัวร์จะลงขนาดไหน ไม่มีใครเขาทำกันหรอกค่ะ ลูกคนอื่นคนอื่นเขาเสียลูกเพิ่งตาย และออกมานั่งกรวดน้ำด้วยถ้อยคำที่ ออกมาสารภาพด้วยว่าตอนนั้นคิดว่าพ่อแม่เด็กเนี่ยตายเพราะพ่อแม่ไม่ดูแลเป็นพ่อแม่ที่ห่วย ดิฉันว่าเหี้ยมากเลยนะ ในความคิดแบบนี้ ขาหมูกับอีเหล่าเกี้ยลองนึกดูนะคะ ว่าถ้าลูกมึงพุ่งออกจากรถเพราะว่าพ่อมันขับรถไม่ระมัดระวังแม่มันมัวแต่ทาลิปสติกไม่ได้จับลูก เกิดอุบัติเหตุลูกพุ่งออกมาตายห่า แล้วมีคนมากรวดน้ำในงานศพลูกมึงแล้วพูดแบบเนี้ย มึงจะคิดกันอย่างไร วันไหนไม่มีข่าวไอ้ตาเหลืองโอเวอร์ซักครายคงไม่ใช่ห่อหมกข่าวค่ะ ดูความสันดานปลิ้นปล้อนกระล่อนต่อเลยเห็นแก่คอนเทนต์ของไอ้ตาเหลือง โอ้ เอฟ ซี มากันล้นนาล้นลาน เอฟ ซี มากันเยอะมาก มากันเยอะชิบหาย ขนาดมีนางรำไปร่วมด้วยกูยังเห็นอยู่ แค่จิ๋มมดนิดเดียวเอง นี่แหละค่ะคือไอ้ตาเหลือง มันไม่ มันหน้าด้านหน้าไม่อายนี่จริงๆ เขียนแคปชั่นออกมาแบบโอ้โหหน้าไม่อายเลยจริงๆ ต้องเป็นคนอยากดีอยากได้ขนาดไหน แล้วที่สำคัญนะคะ อย่างเรื่องบ้านมัน มันบอกว่าลุงสั่งให้มันหยุด ไม่ต้องสร้างเดี๋ยวจะเอาคนไปช่วยสร้างให้แต่ไอ้พวยบอกว่าไอ้จิมมี่มาขอให้ไปช่วยดิฉันเชื่อที่ไอ้พลพูดว่าไอ้จิมมี่มาขอให้ไปช่วย เพราะไอ้คนนี้มันคิดว่ามันไม่อยากเสียค่าแรง ได้แรงงานฟรีแถมยังได้คอนเทนต์ได้สองต่อ ถ้าอะไรที่ได้เงินได้ทองไอ้ตาเหลืองมันหัวไวเสมอค่ะ ค่ะนี่เป็นนัดล้างตาคาใจระหว่างพระอาจารย์กับศิษย์เอกในช่องของโรสตอรี่นะคะก็มีการชวนพระอาจารย์ไปขึ้น stream ด้วยไอ้นาทีก็ไปขึ้น stream ด้วยอยากจะเคลียร์ใจกับพระอาจารย์แต่เคลียร์ไปเคลียร์มาดิฉันฟังว่าไอ้พวกนี้เรียกพระไปฟังไอ้ขาหมูเทศนากลายเป็นไอ้โจรมิจฉาชีพโกงแชร์นั่งเทศนาพระ พระก็หัวเราะคิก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 เหมือนยอมรับเอาไปเอามาแล้วดูเหมือนจะสมานฉันท์กันได้นะคะดูเหมือนจะกลับมารักกันเหมือนเดิมโดยที่ลืมไปแล้วว่าแต่ก่อนถูกไอ้ลูกศิษย์คู่กันกับไอ้ลูกศิษย์อีกตัวหนึ่งด่าว่าเอาว่าพระส้นตีนเวลาล้อเวลามันเหยียดพระเนี่ย แบบไม่ได้เห็นหัวเลยว่าเป็นหัวพระแต่วันนี้ โอนเงินไปให้พระอาจารย์ห้าพันบอกให้เมียโอนเงินไปทำบุญให้พระอาจารย์ห้าพันโอ้โห สมานฉันท์กันแล้วค่ะ สมานฉันท์กันแล้วพระอาจารย์คงลืมไปแล้วนะคะว่าตอนที่ไปขึ้น stream กับเอ่อขึ้นช่องไอ้ ไอ้อัจฉริยะขึ้นช่องไอ้แปะเนี่ยพระอาจารย์พูดอะไรไว้พระอาจารย์คงลืมไปแล้วมั้งคะว่าพระอาจารย์เคยเล่าว่าไอ้พวยไปสารภาพไว้อย่างไรว่าตอนน้องตายมีท่าทางอะไรอย่างไรที่พระอาจารย์เคยเล่าเล่านะคะดิฉันไม่ได้ยินกับหูแต่มีหลายคนเล่าว่าพระอาจารย์เล่าว่าไอ้พวยสารภาพว่าน้องตายในสภาพไหน ชักตายแงกตายอย่างไร จริงเท็จประการใดพระอาจารย์ถ้าพระอาจารย์เคยพูดต้องไม่ลืมนะคะพระอาจารย์เคยบอกว่าพระอาจารย์ต้องปลอมตัวไปเป็นโจรเพื่อจะเข้าไปหาข่าวกับแหล่งโจรนั่นก็คือพระอาจารย์มองว่าไอ้พวยมันเป็นโจรพระอาจารย์ปลอมตัวไปเป็นพระอาจารย์ของมันเพื่อที่จะล้วงข่าวนั่นเอง ตรงนี้อย่าลืมนะคะ อย่า โยมเหล่าเกี้ยทำบุญมาห้าพันเท่านั้นเองก็เขาจะเรียกพระส้นตีนเรียกพระอะไรพระอาจารย์ก็รับได้หมดนึกดูให้ดีๆนะคะนึกดูให้ดีๆ ใครยังจำกันได้ไหมคะไอ้ชิดเคยพูดถึงที่ว่าจะทำคอนเทนต์ เออวันไหนถ้าไม่มีงานเราก็ทำคอนเทนต์ซื้อข้าวแล้วก็ขับรถออกไปเจอใครก็แจกปรากฏว่าโดนหนึ่งกับเมเดย์แฮปคอนเทนต์ไปแล้วค่ะเอาเสื้อผ้าเอาข้าวของที่ตัวเองมีอยู่หรือมีคนฝากมาให้เนี่ยเอาเริ่มเอาไปแจกชาวบ้านเพราะว่าในนานนั้นดูเหมือนจะไม่มีใครเสวนาด้วยกับฝั่งสวรรค์นะคะก็จะมีแต่เด็กๆที่มารับของก็เลยไม่รู้จะเอาไปให้ใครก็ต้องเอาไปตะเวนแจกชาวบ้านกันกลายเป็นว่าคอนเทนต์ของไอชิด ก็ถูกเมเดย์แย่งไปก็สมแล้วค่ะเพราะว่าคอนเทนต์ของเมเดย์ที่จะทำนาคบริวารก็โดนไอชิดแย่งไปตอนนี้เมเดย์กับหนึ่งก็เลยแย่งคอนเทนต์ไอชิดไปค่ะ เรียกว่าขนมพอสมน้ำยากันจริงๆสองนางนั้น
กวนนะเหมือนนะมึงกวนนะ
เดี๋ยวจะร้องเรียนไปที่ฝรั่งเศสนะร้องอียาน
อ้าว ลุงพลจะร้องเรียนบ้างแล้ว
ลุง ลุงลุงจะจะร้องพิยานเหรอ
ลุงจะร้องเรียนบ้างแล้วนะครับโอ้โห ลุงสรุปเมื่อคืนเป็นไงโดนป่ะ
โดนใครครับ
ไม่โดนไม่โดน
เมื่อคืน
ไม่โดน
ต้มไข่ลวกกินยัง
ไม่โดนไม่โดน
อันนี้ต้องบอกว่าสมน้ำหน้าไอสัตว์กระหมาพวย ไอ้พวกนี้กรรมตามสนองเพิ่งจะบอกว่าจะฟ้องอียาเหนือจะมาฟ้องที่ฝรั่งเศสโธถุยถุยมึงมีปัญญามาหรือเปล่าไอ้เวรหรือต้องให้กู บินไปให้มึงฟ้องถึงเมืองไทยจะไปฟ้องที่ฝรั่งเศสมีปัญญาเหรอไอ้ควายแค่พูดว่าจะฟ้องดิฉันที่ฝรั่งเศสกรรมก็ตามสนองมันล้มเขงไปเลยเป็นไงล่ะไอ้สันขวานไม่รู้โดนส้นตีนใครถีบเขาให้ละสิ ค่ะอันนี้ดิฉันไม่ได้ตั้งใจ แต่บังเอิญผ่านเข้าไปแล้วไปฟังตรงช่วงนี้พอดีไม่คิดเลยว่าชิดจะเป็นถึงขนาดนี้ ชิดขึ้นแคปชั่นไว้ทำนองเหมือนกับว่า อะไรอย่างเนี้ยก็ได้เหรอทำไมจะไม่ได้คะคือเขาพูดถึงว่าแม็กมีเงินออกรถป้ายแดงทำไมไม่มีเงินทำบุญให้ลูกที่ตายไปแล้ว ดิฉันอยากเรียนชิดอย่างนี้นะคะว่าสมมตินะชิด ถ้าลูกชิดตายพ่อชิดตายแม่ชิดตายแล้วชิดมีเพื่อนอยู่ในโลกออนไลน์มากมายอย่างเงี้ย ชิดไม่สามารถจะบอกให้ทุกคนได้ทั่วถึงแต่มีหลายคนอยากจะร่วมทำบุญกับความตายของพ่อแม่ลูกชิดเนี่ยเขาอาจจะบอกชิดว่า วางบัญชีเหอะเราอยากร่วมบุญด้วย มันไม่ใช่เรื่องของการที่มีเงินไม่มีเงินขอทานออนไลน์หรือไม่ขอทานออนไลน์แต่มันเป็นเรื่องของคนที่เรียกร้องว่าอยากทำบุญด้วย ในส่วนการ์ดเขาแจกญาติญาติแจกคนที่เขารู้จักแจกคนที่ต้องการแต่ในส่วนไอ้ที่ออนไลน์เนี่ยมันเป็นส่วนที่คนที่อยู่ไกลไปร่วมไม่ได้จริงๆ ส่งเงินทางไหนไม่ได้ก็ส่งกันทางนี้ทางออนไลน์มันง่ายดีถ้าชิดยังจำได้ตอนที่เบาต้นตายหาคาไลฟ์สดน่ะ แม่เบาต้นก็แขวนบัญชีออนไลน์ไม่ใช่หรือมี เอฟ ซี หลายคนที่ไม่ได้ไปร่วมแต่ก็โอนเงินเข้าไป ส่งเบาต้นเป็นครั้งสุดท้ายแต่ทำไมวันนี้ชิดมาตะคัดตะแคงกับแม่น้องต้องเอาเรื่องนี้มาพูดมาตำหนิเพราะอะไร เพราะมเหสีสั่งเหรอเพราะตำแหน่งผัวน้อยเลยต้องตามตามที่เขาสั่งเหรอไม่นึกถึงหัวใจของคนที่เขาเสียลูกไปเหรอเขาทำอะไรให้ชิด เขาทำอะไรให้ชิดเจ็บปวด เขาได้มาด่าพ่อล่อแม่ชิดเหมือนที่ฉันด่าพ่อล่อแม่ชิดไหมถ้าชิดด่าฉันฉันยังพอเข้าใจนะ แต่ไม่คิดเลยว่าชิดจะเป็นถึงขนาดนี้ต้องทำเพื่อคอนเทนต์ ไปว่าเขาถึงขนาดนี้เขาทำบุญเขาจะทำยังไงเป็นบุญของลูกสาวเขาลูกสาวเขาตายไปแล้วแล้วความที่ลูกสาวเขาตายเพราะลูกสาวเขาตายเลยมีคดีทำให้ชิดได้มาเกาะไอ้พวยทำมาหาแดกเลี้ยงลูกเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ทุกวันนี้ ชิดควรจะสำเนียกบุญคุณของน้องชมพู่บ้างสิ อย่าบอกว่าชิดไม่ได้ทำข่าวน้องชมพู่แต่อย่างน้อยๆชิดมาเกาะข้างไข่ข้างแคนอีถึกเป็นเป็นผัวน้อยอีถึกแล้วได้ดิบได้ดีมีเงินเดือนเป็นแสนๆเนี่ยจากการทำ YouTube ติดตามชีวิตไอ้พวยถ้าไอ้พวยมันไม่ดังขึ้นมาจากการเป็นจำเลยในคดีน้องชมพู่ชิดจะมาถ่ายทำชีวิตมันจะได้เงินหรือ เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งมันก็เริ่มต้นมาจากน้องชมพู่เสียชีวิตจริงไหม นายชิดบอกชิดเป็นคนที่ไม่อะไร เรื่องอะไรอย่างนี้มากมายก่ายกองทำไมมาพูดถึงเรื่องนี้ล่ะชิด มันเป็นการทำบุญนะ เขาจะมีรถป้ายแดงเขาจะบอกบุญใครอะไรยังไง ชิดไม่ศรัทธาไม่ทำด้วยไม่ได้เห็นว่าตัวเองเป็นหนี้บุญคุณน้องชมพู่ก็ไม่ต้องทำก็ได้ แต่ต้องเอาพ่อแม่เข้ามาแซะมาเส้นมาทำคอนเทนต์ขนาดนั้นเลยเหรอชิดละอายใจบ้าง วันหนึ่งถ้าเรายังอยู่ในโลก YouTube อยู่เนี่ย และมีคนในครอบครัวชิดไตหงไตหาเป็นอะไรไป ชิดจะวางบัญชีนะ เดี๋ยวมันจะเข้าตัวชิดเอง ค่ะพอข่าวดราม่านะแต่ขึ้นแท่น สุเทพตัวตึงก็ตกอับทันทีรู้ได้ไงว่าตกอับนี่ตกอับถึงขนาดต้องมาตีกับช่องอย่าง Rose Story โรสพัทยาเอ่อโรสวาไรตี้อะไรเนี่ยค่ะตอนนี้คือไม่ได้มีใครสนใจจะด่าสุเทพแล้วถ้าไม่มีใครด่าสุเทพก็จะไม่มีคอนเทนต์ในการขึ้นไลฟ์ดังนั้น อย่ากันนั้นเลย จะช่องเล็กช่องน้อยช่องใหญ่มีคนดูไม่มีคนดูอย่าง Rose Story สุเทพก็เอาไปฟาดไว้ก่อนละกัน นี่เป็นการการที่เราคบหาฟาดใครด่าใครมันบ่งชี้ได้ว่าเราตกอับเรายังเป็นตัวตึงอยู่หรือไม่ ดิฉันตอกย้ำการกลับค่าย ของพระอาจารย์อีกครั้งหนึ่งด้วยคลิปของไอ้ขาหมูนะคะซึ่งออกรัวๆว่าเคลียร์ใจกับพระอาจารย์เคลียร์ใจกับพระอาจารย์นาทีกับเมียนาทีจะขอเคลียร์ใจกับพระอาจารย์อย่างนู้นอย่างนี้ก็คือออกคลิปกันรัวๆทีเดียวเชียวพระอาจารย์ถึงขั้นขนาดที่ว่า ไอ้เจ้าปู่นี่ด่าอย่างหยาบคายพระอาจารย์ก็ให้อภัยได้แต่จะให้อภัยได้นานสักเท่าไหร่เรามารอดูกันมารันดูแกค่ะเพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พระอาจารย์เป็นอะไรที่ยืดได้หดได้ <laughs> บาดเดียวดูเปิดอะไรไม่เกินเมียงูยืดได้หดได้แต่อย่าเอาไม้แหย่รู <laughs> ก็แล้วแต่พระอาจารย์ค่ะแต่อย่าลืมว่าสิ่งที่พระอาจารย์เคยพูดไว้ว่าพระอาจารย์ต้องปลอมตัวเป็นโจรไปบุกรังโจรเพื่อที่จะเอาข้อมูลของโจรเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่พระอาจารย์เคยเล่าเกี่ยวกับไอ้พวย หรือหลายๆเรื่อง ที่ เก็บไว้สำหรับไอ้ขาหมู ไอ้ขาหมูถึงขั้นบอกว่าให้ฝากบอกแม่ขาวด้วยว่ายังนับถือเพราะมันรู้อยู่ว่ามันเคยด่าแม่ขาวที่นั่นไว้เคยโกงเคยหลอกลวงอะไรยังไงก็แล้วแต่พระอาจารย์นะคะพระอาจารย์รู้ดีอยู่แล้วว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนยังไงผู้ชายคนนี้พูดถึงพระอาจารย์ว่าอย่างไร ผู้ชายคนนี้ถึงขั้นเทศนาพระอาจารย์เขาบอกเขาเคลียร์ใจแต่จริงๆแล้วที่ฉันฟังว่าเขากำลังอบรมสั่งสอนพระอาจารย์ว่าหุบปากอย่าเล่นโซเชียลมากนะตัวเองเป็นพระไปทำกิจของสงฆ์ดีกว่าพระอาจารย์กลับฟังได้รับได้ ไม่รู้ว่าเอ่อเงินบอกบุญอันนั้นมันมีผลอะไรหรือเปล่าอันนี้ดิฉันไม่ทราบนะคะ แต่อยากจะย้ำเตือนพระอาจารย์ว่าอย่าลืมคำพูด คำพูดมันเป็นนายเราค่ะพอมันออกไปแล้วอะไรหลายๆอย่างที่พระอาจารย์พูด จะอโหสิจะอะไรให้ตามสะดวกค่ะแต่หวังว่าจะไม่กลับไปมองว่าคนอย่างชัยพลไม่ได้ทำนู่นไม่ได้ทำนี่ ในขณะที่พระอาจารย์เคยพูดว่าเขาน่าจะทำอย่างนู้นเขาน่าจะทำอย่างนี้ลองคิดดูดีๆค่ะดิฉันไม่ได้ยุให้พระมาดราม่าหรือไม่ได้กวักทัวร์ไปลงดราม่าพระฉันแค่ย้ำเตือนว่าคนเราไม่ว่าจะเป็นพระหรือฆราวาสคำพูดมันเป็นนายเราเสมอค่ะ